ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ลัคนาราศีตุล ดาวอาทิตย์ที่จะย้ายมาทับลัคนาราศีตุลตรงนี้ ได้ตำแหน่งเป็นนิจคือองศาอ่อนแรงแต่ใครจะรู้บ้างว่า ดาวอาทิตย์ที่ย้ายมาตรงนี้ ได้องค์เกณฑ์นรเกณฑ์ ลัคนาราศีตุลเป็นลัคนาราศีรูปคนคนถือตาช่างก็ถือเป็นรูปคน ดาวหนึ่งดาวห้าดาวเจ็ด ทั้งหมดหรือว่าดวงใดดวงหนึ่งถ้ามาทับลัคนาได้องค์เกณฑ์นรเกณฑ์ถ้าเป็นดวงกำเนิดหมายถึง ดวงนั้นบุญวาสนาดีโชคดีมีความสำเร็จมีชื่อเสียงมีฐานะดีถ้าเป็นดวงจรเขาหมายความว่าเป็นช่วงจังหวะที่ชะตาชีวิตจะเปลี่ยนแปลงดีขึ้นแต่คำนิยามของคำว่าเปลี่ยนแปลงดีขึ้นเนี่ยแม่งก็มีตั้งหลายเรื่องเรื่องอะไรล่ะที่เปลี่ยนแปลงดีขึ้น ดาวอาทิตย์มาจากเรือนลาภดาวอาทิตย์มาจากเรือนลาภะมาทับลัคเป็นองค์เกณฑ์ ชาวตุลก่อนหน้านี้การเงินดีบ้างไม่ดีบ้าง บางทีก็หามาคนอื่นเอาไปใช้บ้างบางทีก็เกือบเกือบจะแย่งข้าวหมาแดกบ้างเอออย่างเงี้ย เพราะดาวการเงินเป็นวินาศอยู่ไงแต่เนี่ยดาวอาทิตย์มาช่วยแล้วการเงินการทองจะขยับดีขึ้น แล้วการขยับดีขึ้นตรงนี้นั้นด้วยอิทธิพลของดาวอาทิตย์เนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนและช่วยเหลืออย่างดี นะครับนี่คือข้อดีของดาวอาทิตย์ที่ย้ายมาอยู่ในตำแหน่งที่เขาเรียกว่าเป็นองค์เกณฑ์นรเกณฑ์ โยกเกณฑ์นี้ยิ่งใหญ่นะไม่ได้มีกันทุกคน ซินแสหมิงเนี่ยเป็นซินแสที่ดูฮวงจุ้ยดูโง่เฮงดูดวงให้คนมาเยอะมากไม่ได้เจอคนที่ดวงองค์เกณฑ์ทุกวันนะจ๊ะ นานๆเจอทีก็มีมันจะมีทั้งองค์เกณฑ์มีองค์เกณฑ์ก็จะมีนรเกณฑ์นรเกณฑ์ปัสสาวะเกณฑ์ อัมพุเกณฑ์กีตาเกณฑ์อย่างเงี้ยนานๆก็โผล่มาทีนึงนั่นแหละนะฉะนั้น ชาว นะลัคนาราศีตุลให้คุณรู้ไว้เลยว่ายังไงคุณจะต้องดีแล้วเฮงขึ้นอย่างแน่นอนโดยเฉพาะเรื่องการเงินผมเคยบอกไว้ก่อนนี้แล้วว่าการเงินของตุลต้องระมัดระวังนี่คือก่อนหน้านี้แต่เดี๋ยวพอดาวอาทิตย์ ย้ายมาทับลัคแล้วได้องค์เกณฑ์นรเกณฑ์แล้วเดี๋ยวจะต้องขยับดีขึ้นไม่มากก็น้อย แต่สิ่งที่ยังจะต้องระวังของชาวลัคนาราศีตุลนั้นนั่นก็คือเรื่องความรักครับ เพราะว่าอาทิตย์ย้ายไปเล็งกับมนุษย์ยูดูหน้าดูหลังให้ดี นะคบใครมีโอกาสไปเจอกับรักซ้อนสูงมากนะไม่รู้แล้วรักซ้อนตรงนี้แม่งอาจจะไม่ใช่นรกเกณฑ์แล้วอาจจะนรกเกณฑ์แล้วมึงเอ้ยเออ เข้าใจไหมอาจจะไปเจอรักซ้อนเปิดเผยไม่ได้ทะเลาะกันเรื่องความรัก คบซ้อนบ้างไปซ้อนเขาบ้างเดี๋ยวไอ้นู่นเดี๋ยวไอ้นี่เดี๋ยวหาเดี๋ยวเหวเออนะครับ นะ ฉะนั้นตุลเรื่องเงินดีขึ้นแต่เรื่องความรักยังจะต้องใส่ใจเป็นพิเศษ นะถ้าใครซ้อนอยู่รักต้องปกปิดอยู่ก็ระวังในเรื่องของโซเชียลเพราะว่ามนุษย์ยูเลงรักจ้ะ นะอ่ะบอกแล้วไงบางคนเนี่ยมันไม่ได้คบใครต้องประกาศให้โลกรู้ ไม่รู้มันไม่รู้แล้วมันก็ตายหงตายหามันเฮาเลียนอะไรขนาดนั้นบางทีกลับจะนำภัยมาให้หรือคนที่เขาคบกับคุณเขาไม่ได้อยากที่จะออกสื่อก็มี ถูกไหมเออเดี๋ยวจะกลายเป็นเรื่องทะเลาะเป็นประเด็นได้ง่ายผมก็ติงชาวลัคนาราศีตุลไว้แบบนี้
ฟังดวงกับดวงD podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี